นี่คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูสเปคของเขากันนะครับ อุปกรณ์เขาจะให้มามีรีโมทควบคุมการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานรีโมทมีน็อตและพุกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โคมใหญ่แผงใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้มี หก ช่องไฟใหญ่เลยนะครับ โคมไฟตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตรุ่นนี้สว่างคงที่ถึงเช้านะครับ มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ทนแดดทนฝนสามารถติดตั้งกลางแจ้งได้นะครับ วัสดุตัวโคมไฟตัวนี้เป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบนะครับ ขายึดตัวโคมเป็นขาเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแผงโพลีคริสตัลไลน์นะครับ ตัวนี้กำลัง หก โวลต์ สิบห้า วัตต์นะครับ เขาให้สายไฟมายาว ห้า เมตรนะครับ กรอบแผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิมนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแบตเตอรี่โคมไฟเต็มนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกันนะครับ เขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดออโต้นะครับ กด on ไฟติดขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการให้เปิดปิดอัตโนมัติกดปุ่มออโต้สีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาการทำงานได้นะครับ ให้โคมไฟทำงาน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หรือว่า แปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มีไฟแสดงสถานะการชาร์จให้ดูด้วยนะครับ และบอกปริมาณแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ หรือว่าฟ้ามืด โคมไฟติดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ